เป็นคลิปที่เราไม่ค่อยได้แบบมารีวิวกันนานมากที่บ่อปลาคาร์ฟ วันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวกันเลยแล้วกัน ผมตักอาหารมาละ อาหารปลาที่ใช้เนี่ยเป็นของอินาซุมะตัวนี้ โปรตีนสูงมากๆเลย 42% แล้วคุณดูเม็ดอาหารนะ เม็ดอาหารเขาประมาณเนี้ย คือสวยๆแบบนี้เลย นี่คือเม็ดอาหารของอินาซุมะ ผมก็จะให้ไปที่บ่อปลาคาร์ฟ คือถ้าใครที่เป็นสายเลี้ยงปลาคาร์ฟอะแล้วต้องการให้แบบว่า โปรตีนสูงๆนะ คือผมแนะนำตัวนี้ คุณดูการกินเขานะ นี่ผมจะหว่านให้ดู นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้แล้วน้ำมันไม่ขุ่น น้ำมันไม่ขุ่นอ่ะพอน้ำมันไม่ขุ่นมันก็เลยโอเคทำให้แบบนักเลี้ยงปลาหลายๆคนเขาชื่นชอบ <coughs> โปรตีนสูงมากๆ เห็นไหมครับ โปรตีนสูง ให้ได้กับทุกปลาไซส์ไหนก็ได้ คุณให้ได้หมด ปลาเล็กปลาโต ปลาแบบกำลังหัดขุนทำไซส์คุณก็สามารถให้ได้อาหารปลาตัวนี้ครับอินาซุมะเนี่ยบอกเลยว่า นอกจากจะโปรตีนสูงแล้วทำให้หน้าน้ำไม่มันด้วย พอหน้าน้ำไม่มันอ่ะคุณให้ปลาคุณแบบฉ่ำๆให้แบบจุกๆเลย ไม่ต้องไปพะวงว่าโอ้ให้แล้วน้ำมันจะมันทำให้น้ำเสีย น้ำมีกลิ่นไม่ต้องห่วงครับอินาซุมะตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนสำหรับใครเป็นสายเลี้ยงปลานะ เม็ดอาหารที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ย คุณจับขึ้นมาดู เห็นไหมเม็ดอาหารที่ลอยอยู่ในน้ำมันไม่แตกตัว แล้วมันก็แบบไม่ทำให้มันยุ่ยอ่ะพอมันไม่ยุ่ยมันก็ทำให้น้ำมันไม่ขุ่นถูกไหมเนี่ยคุณดูสภาพน้ำโดยรวมนะ ประมาณนี้เลย สภาพโดยรวมทั้งหมดเลยที่เห็นเป็นบ่อเต็มๆเลยแบบนี้ น้ำใสๆแบบนี้นี่จบได้ด้วยอาหารปลาตัวนี้ตัวเดียวคืออินาซุมะ บอกเลยว่ามันเพียงพอสำหรับใครที่เป็นสายเลี้ยงปลาคาร์ฟอะมองในมุมที่ไกลแบบนี้ ในบ่อปลาแบบเนี้ย น้ำใสๆแบบเนี้ยเนี่ยมันก็คือมันตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นนักเลี้ยงปลานะโปรตีนสูงน้ำไม่มัน ผมว่ามันโอเคละสำหรับใครที่แบบกำลังมองหาอาหารปลาดีๆ น่าจะมีติดบ่อกันไว้อะกับอาหารปลาตัวนี้นะ พูดมาซะยาวเลย ทีนี้มันจะซื้อได้ที่ไหนอะมันอยู่ที่ตะกร้าไง อยู่ที่ลิงก์ผมปักลิงก์ไว้ให้ คุณเข้าไปดูที่ลิงก์นะ มันจะมีคำว่าลิงก์ซื้อสินค้า คุณกดเข้าไปแล้วก็คุณก็กดเข้าไปซื้อได้เลย ตอนนี้เขาก็จัดโปร ราคาดี ส่งฟรีด้วย